อ่าที่เราถ้าเราอยากจะเลือกเป็นบ้านมือสองเนี่ยเพราะว่าเอ่อหนึ่งคือเราเราอยากได้ทำเลที่ดี เราอยากได้เอ่อการตกแต่งที่เราอยากได้ด้วยแล้วก็เอ่อที่สำคัญคือเรื่องราคาครับ อ่าสวัสดีครับชื่อโจครับซื้อบ้านกับ Bangkok Asset ครับโครงการหมู่บ้านพฤกษาห้าสิบสี่เซลล์เป็นคุณโบครับ เอ่อก่อนหน้านี้อยู่คอนโดมาสาม สามปีครับแล้วก็รู้สึกว่าพื้นที่มันเล็กไปเราอยากจะมีพื้นที่สำหรับอ่าจัดวางของตรงนู้นตรงนี้มีห้องสำหรับทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เลยมองมองหาเป็นบ้านมือสอง แล้วก็พอเราดูบ้านมือสองเนี่ยเราก็ต้องดูหลายอย่าง เราก็ต้องดูแบบอ่าบ้านซ่อมดีไหมตกแต่งบ้านข้างในเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็มาเจอของ Bangkok Asset ก็คือดูมาหลายที่แล้วก็มาเจอเจอของที่นี่ก็เลยชอบเลยก็เลยนัดนัดกับคุณโบคุณโบเขาก็จัดจัดการให้หลายๆอย่าง เห็นครั้งแรกก็คือตกลง เอ่อจองเลยครับ เอ่อปกติก็ทำงานเกี่ยวกับนักเขียนนักแปลครับก็จะอยู่ อยู่ที่บ้านเป็นอ่าอารมณ์คล้ายๆฟรีแลนซ์เป็นเป็นหลักอะครับ แต่ก็เรื่องทำเลอะไรเงี้ยเราก็ยังอยากได้อยากจะอยากจะได้ทำเลที่ดีด้วย ก็เลยเลือกเห็นว่าตรงเนี้ยมันใกล้กับ เซ็นทรัลเวสเกตขับรถไปก็คือแบบไม่ถึงสิบนาทีอะไรเงี้ย แต่ว่าเอ่อหลักๆที่ที่เราในการทำงานเราก็อยากได้แบบว่าสภาพแวดล้อมที่แบบค่อนข้างสงบหน่อยอะไรเงี้ยฮะ เราก็จะได้แบบมีสมาธิในการทำงานแล้วก็หมู่บ้านที่เลือกอ่ะมันก็ค่อนข้างสงบเงียบแล้วก็ ติดติดกับป่าด้วยไม่วุ่นวาย <laughs> ตอนแรกก็ดูใน Facebook อย่างเดียวฮะแต่คือเราก็ ดูจากหลายๆที่แล้วก็ของ Bangkok Asset ก็จะโผล่ขึ้นมาใน Facebook ตอนแรกก็เข้าไปดูเฉพาะในเพจครับแล้วก็ลามไปดูถึง ในเว็บในเว็บไซต์เขา ก็เห็นว่าเขาทำ ตกแต่งว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงตกแต่งแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เออชอบที่เขาแบบว่ามีมีบอกอะไรตรงนี้ด้วย ทางคุณโบเขาจัดการให้หมดเลยครับคือด้วยความที่ตอนที่เรามาดูบ้านอ่ะเราก็จะวาดภาพในหัวว่าเออเราอยากจะได้ของตรงนู้นอยู่ตรงนี้อยากจะได้แบบเออตรงนู้นตรงนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะ เราก็รู้สึกว่ามีเออมีบางอย่างที่เราอยากจะปรับปรุงตรงนู้นตรงนี้นิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ถามคุณโบว่าเออตรงนี้พอจะทำได้ไหมตรงนู้นได้ไหมอะไรเงี้ยคุณโบก็จัดการให้หมดเลยสรุปก็คือเราแทบไม่ต้องทำอะไรเองเลยครับ <laughs> ขนาดตอนแบบเอกสารอะไรเขาก็ยังมาช่วย standby ดูให้ไปจนถึงตอนที่ ติดต่อติดต่อช่างติดต่อเจ้าของคนก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับคือคุณโบเขาจัดการให้เสร็จเรียบร้อยเลย ซื้อบ้านกับบางกอกเนี่ยคือด้วยความที่ ทางทางเซลล์อะไรเงี้ยเขาทำงานมืออาชีพแล้วก็รวดเร็วมากครับมันก็เราก็สะดวกสบายขนาดตอนที่ถือถือโฉนดกับ สำเนาทะเบียนบ้านออกมายังแบบ อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ตั้งเราก็ตั้งใจว่าจะจะอยู่ไปยาวๆอะฮะ ก็เนื่องจากแบบเออทำเลมันก็ดีด้วยอะไรเงี้ยต่อให้แบบในอนาคตเรายังจะขายคิดว่าราคาก็น่าจะขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ก็คือ ความคิดแรกก็คือเราตั้งใจว่าจะเราจะอยู่ยาวๆไปประมาณนั้นครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ